ข้าว
ไกลไป ไม่ถนัด เข้ามาอยากเข้ามาอีกอยากมา
แม่ตื่นแต่ตี 2ตี 3ทำลาบจ้ะ
อาหารไปก่อน
ลืม ไม่ได้ต้นหอมเดี๋ยวเรา
ไม่ได้แกะเลยจะแกะอะไรคะ แกะไม่หรือว่าไว้ถาท่านใส่ ให้โยมแกะเลย ขอถาดได้ไหมคะ
งงแกะ ไปใกล้ ผมแรงของก็มี นาย ครับ ถึงมา โอ้ยว่าที่ไหน เรียนมา อยู่มาหาเงิน รับพรพร้อมกัน ไม่ให้พรแล้ว ที่จะโทรศัพท์เลย
เช้านี้แนนซี่แล้วก็คุณแม่พี่ชายพี่สะใภ้นะคะ ก็เลือกมาถวายจังหันหรืออาหารของใช้แด่พระภิกษุสงฆ์สายธรรมยุตนะคะ ที่วัดภูผาแดงอยู่ที่ทางทิศตะวันออกของอำเภอหนองวัวซอ ซึ่งเป็นสายธรรมยุตได้รับพระราชทาน วิสุงคามสีมาตั้งแต่พ.ศ. 2537 นะคะ เป็นวัดจำพรรษาของหลวงปู่ลี ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดร วัดภูผาแดงเดิมชื่อวัดหนองสวรรค์ ตั้งอยู่บ้านหนองสวรรค์ ตำบล หนองอ้อ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี เป็นวัดที่หลวงปู่ลีเป็นประธานสงฆ์วัด ภูผาแดง เป็นชื่อที่ขึ้นทะเบียนของกองพุทธศาสนสถาน สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ หรือ บางที่บอกว่าวัดถ้ำผาแดง เป็นชื่ออย่างไม่เป็นทางการ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่สัปปายะ น่ามาปฏิบัติธรรมมาก สถานที่ร่มรื่น ต้นไม้เยอะ มีความอุดมสมบูรณ์ อยู่ห่างไกลจากความเจริญ ซึ่งพระสงฆ์ท่านก็ ลำบากที่จะไปบิณฑบาต จึงมีชาวบ้าน หรือแม่ครัว ทำอาหารอยู่ด้านบนถวาย หลวงพ่อ ที่อยู่ด้านล่าง และมีสถานที่ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม และ พุทธมหาเจดีย์ที่กำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จ ประวัติของหลวงปู่ลี กุลธีโร วัดภูผาแดง จังหวัดอุดรธานี วันเสาร์ที่ 5 กันยายน 2563 น้อมรำลึกครบรอบ 98 ปี ชาตกาลหลวงปู่ลี กุลธีโร วัดภูผาแดง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี พระเถระฝ่ายวิปัสสนาธุระที่ได้รับความเลื่อมใสด้วยความเป็นพระป่า เป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด มีนามเดิม ชื่อ รี กุลธีโร เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 5 กันยายน 2465 จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นบุตรของนายอู๊ดทองคำ อาชีพช่างตีทอง และนางโพชาลี เชียงพินต้นตระกูล เป็นคนเมืองเวียงจันทน์
นี่ไงกราบอัฐิหลวงปู่ลี
สปป. ลาว ครั้งเมื่อเกิดศึกสงครามบรรพบุรุษจึงได้ตัดสินใจอพยพย้ายภูมิลำเนามาตั้งรกรากทำมาหากินอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ และได้ย้ายถิ่นฐาน อพยพมาอยู่ที่บ้านน้ำพ่น ตำบลน้ำพ่น อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ต่อมาภายหลังได้ฟังธรรมจากหลวงปู่เหรียญใหญ่ พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่ธุดงค์มาปรากฏป่าแถวหมู่บ้านที่ท่านอาศัยอยู่ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาจึงขอออกบวช